ท่านเตรียมใจนะฮะต่อไปใครจะซื้อรถก็ขอให้รู้เลยว่า
อืม
LPG ท่านจะไม่ได้ใช้ถูกอีกแล้ว
ค่ะ
ถ้าฟังตามนี้
อืม
มันต้องกลับเข้าสู่กลไกที่เป็นธรรมไม่งั้นพวกเขาใช้เบนซินก็เหมือนว่าเขาต้องใช้แพงอ่ะเพราะมัวแต่ไปช่วย
ค่ะ
LPG
อืม
แต่ประเด็นมันไม่จบคืออะไรไหมฮะวันที่มันมีการตั้งวงเสวนาเรื่องนี้
ค่ะ
ปรากฏว่ามันมีเรื่องหนึ่งซึ่งเมื่อวานผมลืมเล่าเลยเรามาเล่าให้ฟังเผื่อใครไม่ได้ติดตามปรากฏว่ามันก็คือมีกลุ่มภาคประชาชน
อืม
ก็คือกลุ่มของหม่อมหลวงกรกสิวัฒน์มีคุณวีระสมความคิด
ค่ะ คุณปานเทพ
เนี่ย คุณรสนา
เออ
ประเด็นก็คืออันนี้คือคุณอิทบูลเนี่ยนะฮะผู้ชายคือคุณอิทบูลที่นั่งอยู่ฟากหนึ่ง
อืม ค่ะ
อีกฟากหนึ่งคือปตท.หลวงปู่พุทธอิสระเนี่ยนั่งกลาง ประเด็นก็คือว่าตอนแรกผมก็เอ๊ะแปลกใจทำไมอยู่ๆไม่ต้องเอ่ยชื่อช่องเขาก็ได้นะฮะ
อืม
จู่ๆบางช่องด้วยความเคารพจริงๆก็คนรู้จักกัน
อืม
ก็เรียกหลวงปู่พุทธอิสระว่า พุทธอิสระ
อืม
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือจะเรียกว่าหลวงปู่พุทธอิสระทุกคำ
ค่ะ
เพราะทุกคนมองภายนอกก็คือมองว่าเขาคือกลุ่มเดียวกันแต่จู่ๆบางช่องเนี่ยดันเรียกพุทธอิสระคือเรียกแบบนี้เลย
อืม
คือก็งงว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น คือนักข่าวก็คงจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ในกลุ่มภาคประชาชนถ้าเอากันตรงภาคประชาชนกับหลวงปู่พุทธอิสระ ก็เหมือนกับกลุ่มเดียวกันถูกไหมฮะเวลาขับเคลื่อนอะไรเขาจะขับเคลื่อนเหมือนกันจู่ๆทำไมบางช่องซึ่งเป็นภาคประชาชนเรียกแค่พุทธอิสระ
อืม
ปรากฏว่าตอนนั้นย้อนกลับไปดู Facebook ของหลวงปู่พุทธอิสระ มันไม่มีบางประโยคฮะคุณผู้ชมฮะที่ทำให้ภาคประชาชนกับหลวงปู่เอ๊ะดูเหมือนกับระหองระแหงกันไหม
อืม
เพราะวันเสวนารอบสองที่สโมสรกองทัพบก
ค่ะ
ปรากฏว่าภาคประชาชนเขา walk out
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเหมือนหลวงปู่เองก็จะตำหนิ ไปยังคุณปานเทพกลางเวที และหลังจากนั้นหลวงปู่ก็มาเขียน Facebook นี่ผมทวนเลยนะฮะคือหลวงปู่เนี่ยเหมือนเขียน Facebook ในทำนองที่ผมย้อนกลับไปก่อนวันที่1ตุลาขอวันที่1ตุลาก่อนนะฮะ1ตุลาหลวงปู่เขียนนี่แหละนะฮะว่า คือวันที่1ตุลาเนี่ยเหตุผลก็คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะ ก็คือว่าอันนี้ยังไม่ใช่นะฮะเอาลงเลยฮะไม่เป็นไรกำลังจะบอกว่าวันที่1คืออย่างนี้ครับ ก็คือว่า มีคุณปานเทพจำได้ใช่ไหมฮะที่ไปยื่นหนังสือกับคสช.แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณปานเทพก็ใช้คำหนึ่งว่า
ค่ะ
ไม่ไปร่วมวงสภาปฏิรูปหรอก
อืม
เหตุผลก็เพราะว่าถึงไปร่วมวงสภาปฏิรูปถ้ามีกลุ่มพลังงานอยู่เยอะ
อืม
แล้วเราเสียงไม่พอเราก็เป็นไม้ประดับ ปรากฏว่าหลวงปู่ก็ไปเขียน Facebook นี่ผมเล่าเลยหลวงปู่ไปเขียน Facebook แล้วก็ไปเขียนในทำนองที่นี่แหละฮะ ในทำนองที่บอกว่าวันนั้นเนี่ยเหมือนกับเห็นคุณรสนานี่ผมสรุปเลยนะฮะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าเห็นคุณรสนาคุณปานเทพไปยื่นหนังสือนี่ผมสรุปแล้วหลวงปู่เหมือนกับกำลังจะตำหนิเนี่ยแหละนะฮะว่าคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่า ผมใช้คำว่า เหมือนกับหลวงปู่ตำหนิภาคประชาชนในทำนองที่ว่าการจัดเสวนาที่ผ่านมาเนี่ยพวกคุณก็คือพวกคุณรสนาพวกคุณปานเทพพวกคุณวีระสมความคิดมักจะอ้างภาคประชาชนถูกไหมฮะแต่จริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยวันนั้นที่มีการคุยกันเนี่ยมันก็เหมือนกับมันไม่ได้ประโยชน์เลย หลวงปู่ใช้คำว่าอย่าใช้เวทีนี้ในการซักฟอกหาคนผิดอย่ามาใช้เวทีนี้สร้างความเป็นฮีโร่บนซากศพของคนที่เป็นศัตรูเวทีนี้ไม่ต้องการให้ใครมาล้างแค้นใคร คนอ่านปุ๊บรู้เลยว่าพูดกันตรงๆฮะหลวงปู่กำลังตำหนิภาคประชาชน
อืม ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับกำลังตำหนิว่าคนที่ไปยื่นหนังสือคสช.แล้วก็บอกว่าเหมือนกับมีคุณรสนาไปด้วย
อืม
ปรากฏวันเดียวกันเลยครับคุณผู้ชมฮะคุณรสนาฮะคุณรสนาก็ขึ้น Facebook ตอนดึกเหมือนกัน Facebook คุณรสนา
อืม
ตรงนี้ฮะ Facebook คุณรสนาก็บอกว่าตัวเองได้อ่านข่าวแล้วหลวงปู่พาดพิงตัวเองว่าตัวเองเนี่ยไปยื่นหนังสือกับคสช.นี่ผมสรุปเลยนะฮะคุณรสนาใช้คำว่าฉันไม่ได้ไป
ใช่ อืม
และที่สำคัญก็คือว่า ไม่ได้ไปลงชื่อกับกลุ่มคุณปานเทพที่ไปยื่นหนังสือกับคสช.ด้วย แล้วก็ยกคำเตือนเป็นธรรมบทเตือนใจพุทธบริษัทโดยใช้คำว่าอะไรนะคุณจิตดี
นี่ค่ะ
ยัสสะนัตถิมะมายิตังใช่ไหม
สัพพ ใช่แล้วก็อสาตาจะนะ โสติผู้ใดไม่ยึดมั่นโดยประการทั้งปวงว่าตัวกูว่าของกูไม่ว่าในรูปหรือนามคนผู้นั้นย่อมไม่โศกเศร้าเป็นทุกข์
หลายคนบอกเฮ้ย คือโทษนะสื่อก็สงสัยกันแล้วแหละฮะว่านี่เกิดอะไรขึ้นระหว่างหลวงปู่กับกลุ่มภาคประชาชนและมันก็เหมือนกับมีแรงกระเพื่อมต่ออีกยกหนึ่ง คือรายการคุยทุกเรื่องกับคุณสนธิลิ้มทองกุลก็คือแกนนำพันธมิตร
ค่ะ
คุยทุกเรื่องกับคุณสนธิลิ้มทองกุลคือตอนนี้เขาไม่ได้ออก ASTV นะฮะเขาจะเป็นคลิป YouTube
ค่ะ
ปรากฏว่าคนไปเห็นคลิป YouTube คุณสนธิพูดถึงหลวงปู่แล้วพูดไม่ได้เหมือนเดิมไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนกับคุณสนธิรู้สึกกับหลวงปู่เหมือนเดิมคือจริงเขาเหมือนกับอาจารย์กันเลยนะฮะพระอาจารย์กับลูกศิษย์
ค่ะ
คุณสนธิพูดอะไรอ่ะลองดูบางช่วงบางตอนหน่อยฮะ
ค่ะ
เรื่องหลวงปู่เนี่ยนะ หลายคนเนี่ยอยากฟังพี่พูด เพราะทุกคนรู้ว่าพี่เนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ ท่านเลือกข้างที่จะยืนอยู่ข้างพลเอกประยุทธ์ และท่านเลือกข้างที่จะยืนอยู่ข้างปตท. เหตุผลเพราะว่าทหารคสช.เลือก ปิยสวัสดิ์ความที่หลวงปู่ชอบทหารและสนิททหาร สนิทประยุทธ์ท่านก็เรียกประยุทธ์ที่ลูกศิษย์ท่าน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีอะไรผิดปกติถ้ามีคนมาบอกหลวงปู่ พวกทหารบอกว่า ให้ช่วยคสช.หน่อย เรื่องปตท.กองทัพบกจะให้หอประชุมเป็นที่เสวนาได้ยังไง ถ้าเสวนาแล้วเนี่ยหลวงปู่วางตัวเป็นกลางจริงๆแล้วก็มีทีมคุณวีระคุณรสนาปานเทพ เล่นงานหม่อมหลวงกรอิทธิบูลเล่นงานปตท.จนปตท.ตอบไม่ได้เนี่ยเขาจะให้จัดทำไมวิธีการที่จะดีเบตกันเนี่ยก็ผิดตั้งแต่ต้นละ มีอย่างที่ไหนการดีเบตต้องส่งคำถามให้ฝั่งนู้นอ่านก่อน การที่หลวงปู่จะเชื่อหรือจะยืนข้างใครเนี่ยเราว่าท่านไม่ได้ เป็นเพียงแต่ว่าพี่เห็นตั้งแต่ต้นแล้วว่าท่านเนี่ย ประยุทธ์คสช.และปตท.จับมือกัน พวกเดียวกันหมด ถ้าเกมเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะตั้งแต่การเข้าไปแล้วถูกตั้งคำถามถามนะพี่เลิกเล่น
คือตั้งแต่ครั้งแรกก็ไม่
ตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยพี่
คือพูดง่ายๆคือคุณสนธิลิ้มทองกุลพูดกันตรงๆเวลาใครเห็นภาพนี้ก็รู้ ใช้คำว่าอะไรฮะตำหนิกลับไปยังหลวงปู่ถูกไหมฮะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่สังคมมองเอาตายแล้วคนที่เคยขับเคลื่อนกันมาวันนี้ตีกันแล้วเหรอถ้าพูดกันตรงๆด้วยความเคารพนะฮะ
เออ ค่ะ
ปรากฏว่าจนกระทั่งเมื่อวานนี้ตอนเย็นหลวงปู่ขอโทษ
อืม
คุณจิตดี
ค่ะ
เฟซบุ๊กหลวงปู่นะฮะเขียนขอโทษแล้วขึ้นต้นบอกเลยใช่ไหมครับว่าความทุกข์ยากเดือดร้อนเป็นความทุกข์ของฉัน
อืม ความทุกข์ ใช่ค่ะแล้วก็บอกเลยนะคะบอกว่าได้มีกรณีที่คุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์แล้วก็คณะญาติธรรมสันติอโศกเดินทางมาหาก็มีการมาเจรจาปัญหาทิศทางพลังงานเนี่ยทำให้รู้สึกว่าที่ผ่านมาที่ฉันสู้เพื่อพลังงานเนี่ยทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ
ก็คือเหมือนกับว่าหลังจากที่กระแสสังคมตั้งคำถามว่าทะเลาะกันหรือเปล่าแล้วคุณชัยวัฒน์ก็มาหาหลวงปู่ก็อันนี้ผมสรุปเลยนะฮะบอกพอได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ไม่สบายใจจนสุดท้ายเอาล่ะคือหลวงปู่ก็บอกเอ้าถ้าอย่างนั้นเมื่อฉันได้ทราบข้อมูลในแต่ละกลุ่มที่มาแจ้งให้ทราบจึงรู้สึกผิดและไม่คิดว่านักบวชตัวน้อยๆอย่างฉันจะทำร้ายใครได้ถึงขนาดนี้
และยิ่งก็รู้สึกเสียใจไม่สบายใจและก็รู้สึกว่าเหตุทั้งหมดมันน่าจะมาจากความโง่เขลาเบาปัญญาของฉัน ฉันเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ยากเดือดร้อนของพวกแกนนำและนักสู้ทั้งหลายที่ไม่เข้าใจฉันอ๋อไม่ถูกสิฉันควรที่จะต้องพูดว่าทำไมฉันถึงไม่เข้าใจพวกคุณทำให้พวกคุณลำบากเดือดร้อนเอาเป็นว่าด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจที่ฉันผิดพลาดเผลอไผลพลั้งไปด้วยความโง่เขลาฉันต้องขออภัยขอโทษขอความกรุณาพวกนักสู้ผู้กล้าทั้งหลายผู้มีจิตใจกว้างขวางโปรดเมตตาอโหสิให้อภัยแก่ฉันอย่าผูกพยาบาทจองเวรจองกรรมแก่กันและกันเลยหากอนาคตพบปะเจอไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติหน้าจะได้ไม่เป็นศัตรูแก่กันพุทธอิสระ
นี่แหละครับ มันเกิดอะไรขึ้นอ้าวก็เอามาให้ดูนะฮะหลังจากที่มีเวทีแล้วหลังจากนั้นทุกอย่างก็ดูเหมือนกับจะเปลี่ยนไประหว่างภาคประชาชนกับพระพุทธอิสระและคุณสนธิลิ้มทองกุล
ค่ะ